สรุปกันชัดๆนะคะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง เงินอุดหนุนบุตร สามพัน บาท พ่อแม่ที่ได้รับ ห้าพัน บาทจะได้อีกหรือไม่กราบสวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ มาพบกับเราคนกระจายข่าว วันนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวสาระสำคัญมากระจายให้ทุกท่านได้รับฟังกันอีกเช่นเคย ก่อนจะไปฟังข่าวสารสาระดีๆนี้ขอกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราคนกระจายข่าว ขอบคุณค่ะ เยียวยากลุ่มเปราะบาง เด็กที่ได้เงินอุดหนุนบุตร พฤษภาคมได้สิทธิ์ทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะ เคลียร์ชัด เยียวยากลุ่มเปราะบาง พ่อแม่ที่ได้เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด แม้ได้เงินเยียวยา ห้าพัน บาทไปแล้ว ก็มีสิทธิ์รับเงิน สามพัน บาท เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์ของบุตรนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ชี้แจงกรณีเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ที่จะมอบให้ สาม กลุ่มได้แก่เด็กแรกเกิดถึงอายุ หก ปีนะคะ ผู้สูงอายุ คนพิการ โดยจะจ่ายเงินเยียวยาให้รายละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน คือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ถึงเดือนกรกฎาคม รวมเป็นเงินแล้ว สามพัน บาท และเงินจะเข้าบัญชีหรือจ่ายสดให้กับคนทั้ง สาม กลุ่ม ที่เคยได้รับเงินเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการ อย่างไรก็ตามฐานข้อมูลในการมอบเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ในกลุ่มของเด็กแรกเกิด หก ปี จะยึดข้อมูลของผู้ที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้ว ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรืออธิบายง่ายๆก็คือ ถ้าหากพ่อแม่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จะได้รับสิทธิ์เงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ทุกคนดังนั้นใครที่เพิ่งลงทะเบียน หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะยังไม่ได้รับสิทธิ์ ขณะเดียวกันกับพ่อแม่ที่รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ไม่ว่าจะเป็นของเราไม่ทิ้งกัน เงินเยียวยาเกษตรกร เงินประกันสังคมไปแล้ว แต่มีลูกที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด อยู่เป็นประจำทุกเดือนนะคะ ตรงนี้ก็มีสิทธิ์รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ไม่ถือว่าซ้ำซ้อนเพราะเป็นเงินสิทธิ์ของเด็กไม่ใช่พ่อแม่ แต่สำหรับกรณีของผู้สูงอายุหรือคนพิการหากได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากโครงการอื่นไปแล้ว จะไม่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท โดยข้อมูลณวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ทางกระทรวงพม.และกรมบัญชีกลางกำลังตรวจสอบรายชื่อกลุ่มเปราะบาง ที่มีทั้งสิ้น หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ว่ายังมีชีวิตอยู่บัญชีถูกต้องหรือไม่ หลังจากนั้นจะจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง คาดว่าจะปลายเดือนมิถุนายนนี้ จะจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางสองครั้งนะคะ คาดว่าจะปลายเดือนมิถุนายน ต้นเดือนกรกฎาคม จะจ่ายให้ สองพัน บาท พฤษภาคม และมิถุนายน และอีกหนึ่งเดือนของเดือนกรกฎาคม โดยจะจ่ายให้ก่อนวันที่ จ่ายเบี้ยตามปกติรายเดือน เพราะจะได้ไม่เกิดความสับสนกับเบี้ยที่ได้รับปกติของทุกเดือนนะคะ ซึ่งหากดูตามตารางการจ่ายเบี้ยตามที่กรมบัญชีกลางได้ระบุไว้ ก็ทำให้คาดการณ์กันในกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มจะได้รับเงิน สามพัน บาท ก่อนวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างแน่นอน หากกลุ่มเปราะบางมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศ หรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วนนะคะ พม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารที่คนกระจายข่าวนำมากระจายในวันนี้นะคะ และได้เคลียร์กันชัดๆนะคะ ว่ากลุ่มเปราะบางนั้นพ่อแม่ที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน ไปแล้ว จะได้รับเงิน สามพัน หรือไม่ คำตอบก็คือได้นะคะ สามพัน เป็นเงินของบุตร บุตรมีสิทธิ์ได้รับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้คนที่ท่านรักนะคะ กดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ